การตัดไม่ให้รับมรดก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สอง นาทีมีสาระกับสถาบันติวกฎหมายโอมลอครับ ผมจะพาทุกท่านไปทราบเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การตัดไม่ให้รับมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับ ผมขออนุญาตแบ่งอย่างนี้ครับว่ามีอยู่ สอง กรณีด้วยกัน หนึ่ง การตัดไม่ให้ได้รับมรดกโดยชัดแจ้งครับ ผู้ตัดไม่ให้รับมรดกจะทำเป็นพินัยกรรมตัดไม่ให้รับมรดกก็ได้ สอง จะทำเป็นหนังสือตัดไม่ให้รับมรดกมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้ แต่การตัดโดยชัดแจ้งนี้ต้องแสดงเจตนาไว้โดยชัดเจนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกอไก่เจ้าของทรัพย์สินทำพินัยกรรมเขียนไว้เลยครับว่าตัดไม่ให้นาย เอ ซึ่งเป็นบุตรของตัวเองเนี่ยได้รับทรัพย์มรดกจะเป็นการตัดโดยชัดแจ้ง แต่ถ้าเกิดเป็นการตัดโดยปริยายตัวบุคคลซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์สินนะครับทำพินัยกรรมครับดำเนินการยกทรัพย์สินทั้งหมดที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยให้บุคคลอื่นไป ผลเท่ากับว่าทายาทโดยธรรมที่เหลือครับก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์มรดกนั่นเอง สรุปง่ายๆแบบนี้ครับว่าการตัดไม่ให้ได้รับมรดกตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มีอยู่สองกรณีด้วยกัน ก็คือตัดโดยชัดแจ้งก็คือระบุไว้ชัดเจนครับว่าต้องการตัดใคร และอันที่สองไม่ได้ระบุไว้โดยชัดเจนครับว่าตัดใคร แต่ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้บุคคลอื่นไปหมดแล้ว ส่งผลให้ทายาทโดยธรรมถูกตัดไม่ให้ได้รับมรดกโดยปริยายนั่นเองครับสำหรับรายการสองนาทีมีสาระในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดความรู้ดีๆเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสถาบันติวกฎหมายโอมลอของเราด้วยนะครับ